ก่อนที่ลูกค้าจะรู้สึกดีหรือใครจะรู้สึกดีอ่ะเราต้องรู้สึกดีกับตัวเองให้ได้ก่อน บางทีต้องถามตัวเองนะยิ้มครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เวลาที่ยิ้มอะค่ะจะมีสารเคมีในสมองตัวหนึ่งที่สำคัญมากกับการที่เราจะมีความสุขเวลาที่ยิ้มหรือหัวเราะออกมาค่ะมันจะมีสมองส่วนหน้าที่สว่างเมื่อไหร่ที่สมองส่วนนั้นสว่างอะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเราจะคิดสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราได้หรือคิดสิ่งดีๆที่เป็นวิธีแก้ปัญหาในชีวิตเราได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ยิ้มเลยบางทีต้องถามตัวเองนะยิ้มครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่ยิ้มเลยอะมันจะมีสารเคมีตัวนึงที่เรียกสารว่าแห่งความเครียดอยู่ที่ท้ายทอยแล้วเวลาที่มันออกมาปุ๊บอะสมองส่วนหน้ามันจะเป็นสีเทาเลยเวลาที่เขาสแกนคลื่นสมองอะพอมันเป็นสีเทาปุ๊บเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะคิดอะไรไม่ออกถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่าแล้วเราจะให้เราจะหยุดสารเคมีแห่งความเครียดเนี่ยไม่ให้มันมาปกคลุมสมองส่วนหน้าที่มันทำให้เราคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วสามารถแก้ปัญหาแล้วมีความสุขได้เนี่ยเราทำยังไงเขาบอกไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยค่ะแค่ยิ้มสารเคมีในสมองตัวนี้จะหยุดลงแล้วก็ถอยลงมาทำให้เราคิดแก้ปัญหาได้ตลอดเวลาเซลล์เลยจำเป็นมากที่จะต้องส่องกระจกอยู่ตลอดเวลาเพราะมันทำให้เราเห็นตัวเอง